ค่ะ
ทีนี้ ไปดูเรื่องของการผลักดันแฟชั่นนะครับที่ในพื้นที่ยะลาเนาะ
ใช่โดยเฉพาะ ได้ในพื้นที่ยะลาค่ะสำหรับ การเตรียมความพร้อมนะคะในการจัดแฟชั่นปากายันมาลายูนะคะสู่เวทีโลกค่ะซึ่งเทศบาลนครยะลาก็พร้อมนะคะในการที่จะผลักดัน แฟชั่นปากายันมาลายูนะคะสู่เวทีโลกเพื่อเป็นการยกระดับเศรษฐกิจจากรากเหง้านะคะวัฒนธรรมท้องถิ่นสู่สากลนั่นเองค่ะ นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนะคะนายกเทศมนตรีนครยะลาก็ได้เผยนะคะการจัดงานแฟชั่นปากายันมาลายู 2025 ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่เป็นการมุ่งส่งเสริมอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมควบคู่ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจของพื้นที่โดยมีเป้าหมายค่ะเพื่อผลักดันให้จังหวัดยะลากลายเป็นศูนย์กลางแฟชั่นของโลกมาลายูการส่งเสริมภาพพื้นถิ่นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ออกสู่ตลาดโลกโดยเริ่มจากการสังเกตเห็นการเติบโตของร้านเสื้อผ้าในเขตเศรษฐกิจของเมืองยะลาในช่วงปีที่ผ่านมาว่ามีการเติบโตได้อย่างรวดเร็วสวนกระแสเศรษฐกิจยุคปัจจุบันจึงเล็งเห็นโอกาสในการต่อยอดให้จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นศูนย์กลางแฟชั่นโดยอาศัยความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียและอินโดนีเซียผ่านเครือข่ายทางวัฒนธรรมที่มีอยู่เพราะมาเลเซียและอินโดนีเซียถือเป็นตลาดใหญ่อีกประเทศการร่วมมือกันกับทั้งสองประเทศนี้นะคะจึงเป็นก้าวสำคัญในการขยายตลาดแฟชั่นมาลายูไปสู่ระดับภูมิภาคและระดับโลกค่ะ
นะครับการออกแบบผ้ามาลายูในโครงการนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การสวมใส่แบบดั้งเดิมครับแต่เป็นการพัฒนาต่อยอดสู่แฟชั่นร่วมสมัย สามารถสวมใส่ได้ในระดับสากล โดยเทศบาลนครยะลาได้จัดประกวดการออกแบบและก็นำชุดที่ชนะเนี่ยไปจัดแสดงในต่างประเทศอาทิที่สหราชอาณาจักร และก็มีแผนจะขยายไปสู่เมืองมิลานประเทศอิตาลีซึ่งที่นี่ก็เป็นหนึ่งในศูนย์กลางแฟชั่นโลกครับเทศบาลนครยะลานะครับจึงมีแนวทางว่าต้องทำให้อัตลักษณ์เหล่านี้เนี่ยกินได้หรือว่าสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นจริงให้กับพี่น้องประชาชนครับไม่ได้ส่งเสริมแค่คนทำผ้าแต่ทั้งดีไซเนอร์ช่างตัดเย็บและก็ชาวบ้านที่ทอผ้าเนี่ยก็ต้องได้รับประโยชน์อีกด้วยนะครับแฟชั่นปากายันมาลายูเนี่ยจึงกลายเป็นจุดดึงดูดประชาชนจากจังหวัดต่างๆครับฝั่งอันดามันไม่ว่าจะเป็นกระบี่พังงานะตรังหรือว่าภูเก็ตเนี่ยให้เดินทางเข้ามายะลาเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในวงกว้างผ้าบางชิ้นเนี่ยจากช่างฝีมือในพื้นที่เคยมีราคาไม่กี่ร้อยบาทนะครับบัดนี้เนี่ยสามารถจำหน่ายหรือว่าขายในราคาหลักแสนเพื่อวางขายในห้างสรรพสินค้าเพราะความประณีตและก็เอกลักษณ์ที่มีความโดดเด่นนั่นเองครับ
นอกจากนี้นะคะเทศบาลนครยะลายังมีการเน้นย้ำความสำคัญของวัฒนธรรมในความหมายที่กว้างไม่จำกัดแค่ศาสนาโดยส่งเสริมให้ประชาชนได้เปิดใจเรียนรู้และแลกเปลี่ยนกับวัฒนธรรมประเทศเพื่อนบ้านเพื่อให้เกิดความเข้าใจและพัฒนาอย่างยั่งยืนเมื่อผู้คนเริ่มสนใจและเข้าใจวัฒนธรรมในบริบทที่แท้จริงจะนำไปสู่การอนุรักษ์และต่อยอดอัตลักษณ์ในระยะยาวและทำให้เศรษฐกิจของพื้นที่เติบโตไปพร้อมกับการรักษารากเหง้าวัฒนธรรมเพราะการผลักดันแฟชั่นปากายานมาลายูของเทศบาลนครยะลา จึงไม่เป็นเพียงแค่การจัดงานแฟชั่นโชว์ แต่คือการวางรากฐานใหม่ให้กับเศรษฐกิจสังคม และวัฒนธรรมของยะลาที่มุ่งสู่เวทีโลกอย่างแท้จริงค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือในระดับประเทศในระหว่างประเทศเลยนะครับในการขับ
ใช่ค่ะ